สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ thaninthrachannel ค่ะ วันนี้เป็นเคสน้อง ทอรี่นะคะ เป็นนาฬิกานะคะ อันนี้ นี่นะคะ จะเห็นว่าลูกค้าแต้มสีมาเองนะคะ ก็คือ มองด้วยตาเปล่าเนี่ย มันก็เหมือนเป็นสีขาวเนาะ เพราะจริงๆอ่ะเวลาเรามองอ่ะเราก็จะบอกเรียกว่าอันนี้เป็นสีขาวนะคะ แต่พอลูกค้าไปซื้อสีขาวมาแต้มเองเนี่ย มันก็จะเป็นแบบที่เห็นนะคะ ก็คือมันจะด่างนะคะ สีมันจะไม่เท่ากัน โดยหลักๆแล้วเนี่ยเก่งก็ลองผสมไปบ้างแล้วนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยสีตัวเนี้ย ขาวแบบเนี้ยมันจะใช้ทุกสีเลยนะคะ ก็คือสีเหลืองสีน้ำเงินสีแดงนะคะ แล้วก็ drop สีดำนิดนึง แล้วก็ base เป็นสีขาวนะคะ ก็คือต้องผสมกันหมดนะคะ อาจจะต้องลองหลายรอบหน่อยนะคะ เพราะบางครั้งเนี่ย สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะคะ เห็นไหมเอ่ยพอลงขาวไปปุ๊บสีมันก็ต่างทันทีโดดทันทีเลยเนาะเพราะฉะนั้นเนาะเพื่อนๆต้องถ้าอยากจะลองทำเองอ่ะต้องลองผสมสีนะคะ แล้วก็ค่อยๆเทียบดูนะคะว่า สีมันใกล้เคียงมากหรือยังนะคะ ตามที่เก่งเคยสอนไปในวิดีโอก่อนหน้านะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะก่อนหน้านะคะ เก่งจะบอกไปแล้วนะคะว่า Facebook โดนแฮ็กนะคะ เพราะฉะนั้นในเพจเก่งกับกระเป๋าแล้วก็เพจ thaninthra bag and shoes spa นะคะ ก็คือจะใช้งานไม่ได้นะคะ เพราะว่าเก่งไม่มีแอดมินเก่งทำงานอยู่คนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเก่งจะสร้างเพจใหม่ขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมาแจ้งเพื่อนๆต่ออีกที ตอนนี้ถ้าใครอยากติดต่อเรื่องกระเป๋าหรือมีกระเป๋าที่ส่งมาแล้ว งานเก่งยังค้างอยู่ยังไม่ได้ส่งคืนยังไงก็คือขอให้แคปหน้าจอการคุยกันของFacebook นะคะ แล้วก็ทักเข้ามาในไลน์นะคะ ในรายละเอียดใต้ล่างวิดีโอนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูการทำงานของตัวนี้กันนะคะ อาจจะต้องลบสีเก่าออกก่อนนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูการฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวลองดูชั้นแรกก่อนนะคะว่า มันจะเป็นยังไงอันนี้ตัว นี้แห้งแล้วเนาะ แต่เวลามองเดี่ยวๆเนี่ยเหมือนสีมันยังเข้มไปนิดนึงนะคะ อันนี้หลังจากลงชั้นแรกแล้วนะคะ สีมันก็ยังใสอยู่เนาะเก่งว่า เพราะว่าพื้นมันคนละสีกันนะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องลงสีขาวทับก่อนด้วยเนาะรอบหนึ่ง อันนี้เก่งลองบัฟไปรอบนึงแล้วนะคะ แล้วมันไม่ผ่านเนาะสงสัยคงต้องเอาไปพ่นนะคะ เก่งก็ต้องผสมสีเพิ่มนะคะ อันนี้เห็นไหมเอ่ยสีที่ใส่น่ะ มันจะต้องใส่ทุกสีลงไปเลย เพราะสีเดียวมันไม่รอดเนาะ เพราะว่ามันจะออกขาวๆมนๆเทาๆ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าสีอะไรนะคะ สีมันค่อนข้างเหมือนแล้วนะคะ เพียงแต่ว่ามันจะเห็น เป็นรอยสีเนาะ เพราะว่าจะบอกว่าไงอะ texture มันไม่เหมือนกัน นะคะ เท่าที่เก่งซูมดูเนาะ แต่สีอะมันเหมือนกันแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าพอ texture มันไม่เหมือนกันขึ้นมาเนี่ย มันก็เลยมองเห็นความต่างอยู่นิดหน่อยนะคะ จะเห็นว่าเป็นโซนที่ทำใหม่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้อง แต่งลวดลายมันเข้าไปนะคะ เพื่อให้ texture มันเหมือนมากขึ้นนะคะ อันนี้ ก็จะเห็นลายนะคะมากขึ้นเนาะ แต่ว่ายังเห็นความเงาของสีตัวใหม่กับตัวเก่านะคะ เดี๋ยวเก่งจะแต่งอีกรอบนึงเนาะ สรุปตัวนี้พอไปพ่นก็ไม่สวยนะคะ เก่งก็เลยต้องมาเก็บงานแบบ บัฟเหมือนเดิมนะคะ ก็คือจะได้ประมาณนี้เนาะ แต่ถ้ามีการซูมเนี่ยก็ยังเห็นความแตกต่างอยู่ แต่ตรงเนี้ยไม่เห็นความแตกต่างแล้ว เพราะว่าที่มันเห็นความแตกต่างคือเก่งให้ดูใกล้ๆนะคะ ตัวหนังมันจะมีรอยยับมี texture นะคะ แต่ตรงที่ทำไปใหม่นะคะ มันจะไม่มีรอยเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะแตกต่างแค่นั้นเองนะคะ แต่โดยรวมแล้วสีเหมือนกันแล้วนะคะ นี่เนาะ เก่งพยายามจะใช้พู่กันปัดตอนที่ว่า สีมันยังเปียกอยู่นิดๆเนาะมันจะได้เห็น ลายเส้นนิดหน่อยนะคะแต่ว่าก็คือได้แค่นี้เนาะ เพราะว่าพยายามจะลองวาดเส้นดูแล้วแต่ว่ามันก็ยังลึกมากเกินไปนะคะมันเห็นเส้นแต่ว่ามันโดดมากเกินไปเพราะฉะนั้นเก่งก็เอาแบบนี้ดีกว่าเพราะลองหลายแบบแล้วมันยัง ตัวนี้สวยที่สุดแล้วนะคะโอเคค่ะก็ยังไงสำหรับการทำสีสายนาฬิกานะคะที่มองเหมือนง่ายนะคะแต่จริงๆคือยากมากเลยนะคะเก่งขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย